สายมาหามเห็นบ่เหยียบขี้โบด้วยค่ะสบายดี สบายดีป่ารุ่นเฮ้ยอย่าหมุนขับอะไรฮะเห็นน้องไม่เนาเปิดผ้ามาก็เห็นน้องก้อนแล้วเนาะป่าลุงเนาะบ่อร่อยเหม็นโหพ่อกำลังไปเอาอุปกรณ์มาเหยียบขี้โบเห็นเห็นบอกไอ้มี่เห็นงูเขียวนะอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไปเห็นโหน่เฮ้ย
ใหญ่บ่
อืมดีพี่น้องดึงดึงดีเฮ้ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วคอยดูอยู่
โอ้ก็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 โอ้ย
โอ้ยจะอีหยังอยู่
เจ้าเนี่ยเดี๋ยวผู้แห้งๆก็ออกหน่อมันจับเอออย่าแซบมาแกเลยอย่ามาใกล้พอแล้วลูก
แม่ยัง
เอายังมาใส่นะ
แม่ยัง
โอ้ยโดยโดยยังไง
อันนี้บ่แมงกอกที่เขากินบ่
เออแม่งหน่อไม้
เอออันนี้น้องผู้เห็นเขาออกโลละพันน่ะ
อืมบ่หายบ่เนาะร้อยหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้เอาจับบ่เป็น
มันสิขาดขาด
โดยโดย
มีมุนเต่าตา
มันบ่แม่นแมงมุมลูกแมงหน่อไม้จี้กินได้แซ่บอีหลี
บ
เห็นแมงละง่ำก็ว่าแมงมุมมือมืออะไรนะ
จี้ บ่เอาบ่เอา
เออเออเดี๋ยวจะให้แม่เอาออกให้
ที่
แม่กำลังสับหน่อไม้อยู่นี่โอ้
เสียมบ่เขาหน่อไม้ก็แก่บัด
เป็นยังนี่แม่
นั่นด้านนี้มันยังหมุนออกอยู่นะ
นั่นนี่
เอา
เอาออกมาลูกออกมา
อิ่มแล้วสองคนหน่อเดียว
ขอนี่
โดยเอาออกเนาะ
อืม
โอ้แมงหน่อไม้เนี่ยมันเสีย
ตะกี้กินแซ่บเลยนะ
แมงหน่อไม้นี้ก็แซ่บแล้วเขาเจ้าเขาเจ้าสิขายโลละพัน
แล้วลูก
เอาปล่อยไปซะซะ
ลูกบ่เอา
ลูกบ่เอา
เอาละ
หาหมูมันตก
เดี๋ยวยังออกไปบางหลายนะ
หาหน่อไม้แกงพี่น้องเอ้ยหน่อไม้กับหน่อไม้ไฟบ้านเนี่ยหน่อไม้อันนั้นมันหมดเลยโดย
ไง
ถือว่ายังดีได้ได้หน่อมัน
อะยังออกไป
ปงไว้ให้แม่ซะมันสิคายให้แม่กระตาน่ะออกมาออกมายับออกมาอีก
บ่ มันใหญ่เลยไม่กี่ดอก
ไปใช้ป่ะนี่ ไปถ่ายอยู่รถบ่
ไปอยู่ไปถามอยู่
ไปขี่รถบ่ ไปขี่รถนะ
พอพาลงบ่ อืม
ทางใด
ใส่ได้ไม่มา
มันบิดแล้วใด
สตาร์ทไปซะ พอดีแหนงของน้ำไม้น้ำหมอกด้วยเนาะ
แม่น พอดีแซ่บ
ดีแหนง
คันมันปอกนะ
โอ้มันปอกบ่ได้ยากคือน้ำไม้ไฟป่าได้สำนี้นะไม้ไฟป่านะมันแน่นด้วย อิหยังลูก เอามาเอามามันแห่แล้วก็แล้วได้หาหาบ่ได้เห็นนะนะ
เอากระแจมานำอีก
อืม มาลูกมา มาแม่ถือ โดยโดย
ก้อนน่ะก็มีบ่
ใช่
ก้อน
จักแล้วบ่ทันไปเบิ่ง
เอาแล้วแม่ตัวน่ะบ่เอาบ่
ใช่
มักใหญ่น่ะ
ใช่ เออ มันสิเห็นติ
เอาเลยแม่
มามา
เอาขาย
แกงเลย
ฮะ
แกงกิน
กินกินเอาเลย
บ่มีตัวแดงบ่ปาดเนาะ
ตัวนี้ดาวกันนะ
บ่มีตัวใหญ่บ่เด้น่ะตัวใหญ่น่ะ
ใช่
โอ้มันขึ้นชุด บ่สุดดอกแต่ว่ามันสูง เป็นไม้อะ
กิน แม่คุณ
ไป
กินแม่แม่คุณเอา
ไปปาดนะแม่ตัวน่ะ
เดี๋ยว
นะ
บ่มันขึ้นก่อน
มันขึ้นยาวก่อนบ่
มาหน่อยเว้ย นี่มันก็ขึ้นนี้
เด้น่ะไม้เลี้ยงน้องนะมันมีหน่ออยู่นะ มันแข็งบ่ นะ นึกว่ามันแข็งบ่จัก ก้อน้อยนะ โดย มันแข็งบ่
แข็ง
ปะ
กระดาน
มันไง อาปานั่นเขาเงี้ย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 อาปานั่นเขาเงี้ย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 
อย่าเฮ็ด
และ เรากัน
นั่นนะโคดสปอนเซอร์นะไปเอามาขายนะ
เอา
เหาะมันเข้าไปใส่
ออกมาออกมาเวลาพอสิพาไปเก็บมา พี่พี่อยู่น้ำแม่พี่ อยู่น้ำแม่พี่ โอ้ตัวแดงๆกันแล้วว่าน้ำไม้
ใช่
มาแล้วผลไม้เก คือว่าน้ำไม้ ผู้เด้เฮ้ยผู้ โอ้ตกเลยก่อน
น้อยลงมาแม่มันโอ้ย
นี่นี่เอาได้บ่นี่ กินได้บ่
ใช่
นี่ตัวใหญ่ๆนี่
โอ้ไปตานะแท้ นี่คือมันเหี่ยว น้อยลงมาหัวซุบลงโอ้ย
มันเหี่ยวบ่
นี่คือมันเหี่ยว
เอาโลดสิตัวใดผู้มันกินได้
น่าให้บอกมันตายนั่นแน่
มันได้สิพอแกงขนาดนี้
ก็ให้ไปเล่นเหมือนนะ
มันไม่หวานนะ
อยากจะเกาะหรือบ่ลง อย่าขึ้นไป
เอาเจนปะมาด้วย ฮับคอไป
อย่าไป เล่นเตียงเด้อ อย่าไปเล่นใกล้น้ำนะลูก
ลงมาบ่เฮ้ย
มันบอกว่ามันสั่นไปเด้
มันหกบ่ มันก็บ่สั่นแล้วโอ้โหเด้ๆๆนั่นดินั่นดิ
โอ้ยสิบ่สั่นลงกลางโก
ปินไปปินเข้าบ่ บ่ลงนะ
เร็วๆแม่
โอ้ย
เก็บเอา
แม่เก็บเองลูกมันหก
ว้า
ทำเก็บบ่
ว้าไหนแค่
แกะ
ตู่
ว้าว
ตู่ จ้าลิง
เป็นเหี้ยบ่เลยแค่นี้
มีบ่เฮ้ย
เป็นเหี้ย
แม่ พี่บ้านคือสองบ่มี
นี่แบกได้นี่
ที่ได้
เอาเทินสิเอาตัวใดก็ได้ โอ้ยพัดลงไปยังรีบๆนั่นน่ะ ลงไปผู้เดียวรีบๆล่ะ
หาหน่อไม้ดู ลุงเฮ็ดหยัง หาหน่อไม้ดู
มันขึ้นเหี่ยวหมดเลยเนาะ มันเอาบ่ได้บ่ป้องแป้งมัน
หยังลูก
แข็งโพดบ่
อย่าไปหาจกเด้อเลย
แมวดมมันแมว
กินมันเกิดเมี่ยงกู
แม่ไม่เจ็บนี่อะไรบ่ละแม่เอาไปรอดิแม่ไม่ชุดแม่
ตัวนั้นก็เหี่ยวขึ้นเทิงเลยก็แม่งขึ้นไปตัดเอาอยู่เทิงก็สิได้แกงอยู่ผมเป็นลำขึ้นเทิงเลย
มันสูงๆบ่
<laughs>
โอ้
เออ
โอ้
ให้เอาปองมันเลย
ที่ไหนเดบ่
ปองมันก็พอแกงแต่ว่ามันโอ้พี่น้องขึ้นบ้าสูงๆจนที่สุดเลยหน่อไม้ไผ่หวานเฮาก็กำลังเริ่มออกหน่อไม้กินซุ่มหน่อไม้แกงซุ่มเอ้อมาเบิ่งทางนี้ก่อน
ไปเบิ่งดูค่ะมันบ่ได้โหดไปแหละอยู่รถเด้อลูกเด้อ
หน่อก็บ่มีบ่ก่อนบ่มี
โอ้ยจะมาจังได๋เลย
บ่มี
นี่เลย
นี่พี่น้องพอดีแกงแซ่บๆเลยปะ
พุ่นมันสิมาตัวหน่อมันหา
อืมมันสิได้หลายตัวหน่อมัน
พุ่นหมาหน่อยมันขากันนะดื้อ
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
จอง ดูดู
พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี